สวัสดีค่ะ ดิฉัน B6424299 นางสาว Chuthamat Mat วันนี้มาพูดถึงระบบบำบัดน้ำเสียของโรงพยาบาลโชคชัยค่ะ โรงพยาบาลนี้นะคะ มีปริมาณน้ำเสียเฉลี่ยอยู่ที่ 250 ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ BOD เข้าระบบอยู่ที่ 250 มิลลิกรัม per ลิตรนะคะ ซึ่งเราจะออกแบบระบบบำบัดเป็นระบบ AS นะคะ บ่อแรกของเราก็จะเป็นบ่อเกอะค่ะ บ่อเกอะ volume ของบ่อเกอะจะอยู่ที่ 148.5 ลูกบาศก์เมตรนะคะ และ HRT อยู่ที่ 14 ชั่วโมงค่ะ บ่อถัดไปจะเป็นบ่อปรับสภาพของน้ำเสียนะคะ หรือว่าบ่อ EQ ค่ะ ปริมาตรของบ่อจะอยู่ที่ 46.4 ลูกบาศก์เมตรนะคะ แล้วก็ HRT อยู่ที่ 4.45 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปเป็นบ่อเติมอากาศนะคะ บ่อเติมอากาศของเราจะมีปริมาตรอยู่ที่ 162.4 ลูกบาศก์เมตรค่ะ แล้วก็ HRT อยู่ที่ 13 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งบ่อนี้จะมีการใช้เป็นเครื่องเติมอากาศจำนวน 1 เครื่องนะคะ เพราะว่าเครื่องเติมอากาศ 1 เครื่องสามารถแลกเปลี่ยนอากาศได้ที่ 10 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งปริมาณออกซิเจนที่เราต้องการก็คืออยู่ที่ 6.525 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงค่ะ ซึ่งจำนวน 1 ชุดก็เพียงพอค่ะ ต่อไปจะเป็นบ่อตกตะกอนนะคะ บ่อตกตะกอนของเราจะคิดเป็นพื้นที่ผิวตกตะกอนนะคะ ซึ่งจะได้ที่ 7.5625 นะคะ ตารางเมตร ซึ่งพื้นที่ผิวของถังที่เราต้องการจะอยู่ที่ 13.45 ตารางเมตรนะคะ จะเห็นได้ว่าถัง 1 ถังไม่เพียงพอนะคะ เราจึงใช้เป็น 2 ถังสำหรับที่จะใช้ในการตกตะกอนค่ะ บ่อถัดไปจะเป็นบ่อเก็บตะกอนเวียนกลับนะคะ ปริมาตรจะอยู่ที่ 21.6 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะ บ่อที่ 6 นะคะ จะเป็นบ่อพักน้ำใสก่อนระบายออกนะคะ volume ของบ่อนี้จะอยู่ที่ 50.4 ลูกบาศก์เมตรค่ะ ระยะเวลาเก็บกักจะอยู่ที่ 4.84 ชั่วโมงนะคะ และบ่อสุดท้ายจะเป็นบ่อเติมคลอรีนค่ะ volume ของบ่อจะอยู่ที่ 7 ลูกบาศก์เมตรค่ะ เวลากักเก็บจะอยู่ที่ 0.6 ชั่วโมงค่ะ นี่ก็จะเป็น flow diagram นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าระบบเรามีการเวียนตะกอนตรงที่บ่อตกตะกอนนะคะ แล้วเข้าระบบ BOD เราจะอยู่ที่ 250 มิลลิกรัม per ลิตร เมื่อผ่านบ่อเกอะ BOD เราจะลดลงเหลือ 175 มิลลิกรัม per ลิตรค่ะ แต่เมื่อสิ้นสุดแล้ว BOD ที่เราออกจากระบบเลยจะอยู่ที่ 11 มิลลิกรัม per ลิตร ซึ่งผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแสดงระบบบำบัดน้ำเสีย ที่เราออกแบบนะคะ น้ำเสียจะเริ่มที่บ่อเกิดนะคะ จากนั้นก็จะไหลไปที่บ่อ EQ ค่ะ ตรงนี้ อย่างที่ทราบนะคะ ตรงนี้ BOD จะมีการลดลงจาก 250 ก็เหลือเป็น 175 มิลลิกรัม per ลิตรนะคะ จากนั้นก็จะเป็นบ่อเติมอากาศ แล้วก็จะไปบ่อถังตกตะกอนค่ะ ถังตกตะกอนเรามี 2 ถัง และตรงถังตกตะกอนนะคะ เรามีการเวียนตะกอนกลับมาตรงนี้ค่ะ ซึ่งบ่อเก็บตะกอนเวียนกลับก็จะอยู่ฝั่งทางนี้ค่ะ จากนั้นน้ำที่ผ่านแล้วหรือว่าน้ำที่ส่วนใสจากการตกตะกอนค่ะ จะไปถังพักน้ำใสตรงนี้ค่ะ น้ำเสียของโรงพยาบาลต้องมีการเติมคลอรีนค่ะ จึงผ่านตรงนี้ค่ะ เป็นบ่อเติมคลอรีนของเรา จากนั้นน้ำของเราก็จะมีการปล่อยลงสู่สาธารณะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่จริงของโรงพยาบาลเราค่ะ ระบบที่เราออกแบบจะมีการตั้งไว้ที่บริเวณนี้นะคะ เป็นหลังโรงพยาบาลและ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าไกลจากชุมชนนะคะ แล้วก็ ระบบบำบัดของเราวางแผนไว้ว่าน้ำจะไหลไปทางนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ